สวัสดีค่ะทุกคน ลิซ่าเข้าร่วมงาน Formula One ไมอามี่กลางปี ในฐานะแขกคนสำคัญของ Ferrari ค่ะ ซึ่งปีที่แล้วนะคะ ลิซ่าก็ได้ถูกรับเชิญจาก Ferrari เหมือนกัน จะบอกว่าปีนี้นี่คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะมาในลุคเดรสหนังสีเลือดหมู มีพู่รอบตัวเลยค่ะ เป็นลุคเล่นนะคะ รับกับทรงผมนะ มีการปล่อยผมลอนแบบสบายๆ กับรองเท้านะคะ ที่ดูเข้ากัน ใส่สีแดงมารับกับเฟอร์รารี่เลยอะทุกคน costume ก็คือคิดมาดีแล้วไม่เคยผิดหวังแน่นอน แต่งตัวดีทุกรอบเลยจริงๆ เป๊ะมาก และเป็นอีกปีหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยลิซ่าได้ซีนใหญ่ซีนโตมากๆ เพราะว่าออกจอบ่อยมากๆเลยค่ะ airtime นี่คือเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะ เอาจริงๆ กล้องถ่ายทอดสดนะคะ จับนางเนี่ยบ่อยมาก มีช็อตที่ไปเดินอยู่บนสนามด้วยก็คือสวยจริงๆ มีแอบเมาส์ซุบซิบกับหนุ่มเสื้อแดงด้วยนะคะ เมาส์กับหนุ่มเสื้อแดงแล้วนะคะ ก็เมาส์กับหนุ่มลูอิสนักแข่งเฟอร์รารี่กันต่อ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเป็นกันเองมากๆค่ะ ในขณะแข่งรถนะคะ กล้องก็ไปจับชีอีกแล้ว แล้วตากล้องนะคะจะซูมอะไรขนาดนั้นนะทุกคนซูมจนเห็นไฝลิซ่ากันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่ขวัญใจช่างกล้องเท่านั้นนะคะ ยังเป็นขวัญใจของสาวๆในสนามด้วยค่ะ มีคนมาขอถ่ายรูปกันเยอะมากๆ อีกโมเมนต์หนึ่งนะคะ คุณมาร์ตินบลันเดนอดีตนักแข่ง F1 และเป็นนักวิเคราะห์ F1 เนี่ยนะคะ และยังเป็นผู้บรรยายของ Sky Sports ด้วย กระตือรือร้นมากๆนะคะ ที่จะสัมภาษณ์ลิซ่า เพราะว่าคุณเนี่ยเขาได้เรียกลิซ่าหลายรอบเลย แต่เสียงรอบตัวเนี่ยมันดังนะทุกคนลิซ่าก็ไม่ได้ยินเนาะถึงขนาดต้องเดินไปขอให้ตำนานของวงการ F1 อย่างคุณปู่เซอร์จอห์นยังแจ็คกี้สจวตนะคะ ไปช่วยเรียกลิซ่าให้ผมหน่อย ผมอยากสัมภาษณ์เธออะไรประมาณนี้ และลิซ่าหันมาก็คือแบบแสดงกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะทุกคนก็คือทักทายคุณปู่นะคะ ก่อนที่จะเดินมาสัมภาษณ์ คือชีแบบวางตัวดีมากๆนะคะ น่ารักมากๆนะทุกคน ในจอนะคะขึ้นฐานะของลิซ่าด้วยนะว่าเป็น Music Artist และ Actor ศิลปินและนักแสดงนะคะ คือเท่มากๆเลยทุกคน แล้วราศีนักแสดงคือจับชีมากๆ มีสื่อหลายๆ สื่อเลยนะคะ ที่ขอสัมภาษณ์เธอนะคะ สื่อนี้ก็คือแบบพูดออกกล้องเลยว่า beautiful thank you beautiful นะคะ ก็คือชมลิซ่ากันใหญ่เลย ในกล้องยังสวยขนาดนี้คือหน้างานมันต้องสวยขนาดไหนอะทุกคน นักข่าวเขาก็ยังชมแล้วชมอีกนะคะลิซ่านะคะมาลงสตอรี่เฟอร์รารี่ด้วยค่ะ ทาง Ferrari Style นะคะก็มา reply ด้วย โปรโมทกันไปโปรโมทกันมาน่ารักสุดๆนะคะ ก็เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับลิซ่าในครั้งนี้นะ นอกจากนี้นะคะสตอรี่ของลิซ่าเนี่ยยังถูกแท็กโดยคุณกอร์ดอนแรมซี่ซึ่งเป็นเชฟเซเลบชื่อดังนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารดังทั่วโลกเลย ได้รับมิชลินสตาร์ถึง 17 ดวงกันเลยทุกคน ถ้าพูดถึงเรื่องเชฟเนี่ย ต้องนึกถึงคนนี้เลยค่ะ เขาเคยทำอาหารรับรองบุคคลสำคัญทั่วโลกมาแล้วนับไม่ถ้วนนะ ได้มาลงสตอรี่ค่ะ ลง IG ถามว่าซีรีส์บัวขาวต้องการเชฟไหมนะคะ น่ารักมากๆ เขาได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันกับลิซ่าด้วยนะคะ แม้แต่เชฟชื่อดังนะคะ ก็เอ็นดูน้องเรานะยายชีมุกนี่คือแบบจะดังกว่าลิซ่าอีกเหรอทุกคน พูดถึงไวท์โลตัสนี่คือรู้จักน้องมุกกันหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโมเมนต์นะคะ ซึ่งเป็นโมเมนต์บางส่วนนะคะที่มาจาก F1 ในปีนี้นะคะทุกคน มีอะไรอัปเดตแล้วจะมาลงใหม่นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ